กล่องส่งอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจกต์เปิดปิดผ้าม่านอัตโนมัตินะครับ ตัวผ้าม่านจะเป็นผ้าม่านแนวตั้งนะครับ อันนี้ติดงานไม้ไว้เป็นชั่วคราว ต้องติดกับโครงจริงนะครับ ใช้สเต็ปมอเตอร์ในการทำงานไม่มีลิมิตสวิตช์นะครับ ตัวนี้จะใช้ในการใช้การนับสเต็ปมอเตอร์ในการทำงานนะครับ ปุ่มกดการควบคุมจะอยู่ที่ด้านล่างนี่เป็นกล่องตัวนี้เพื่อที่จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ส่วนกล่อง control เราจะติดไว้ด้านบน โยงเข้ามาที่สเต็ปมอเตอร์แล้วก็ด้านบนจะมีแบตเตอรี่ แล้วก็เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ มีไฟสถานะ 1 ดวง สามารถกดใช้ได้ใช้งานได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ อันเนี้ยม่านมัน 200 เมตรนะครับ มันจะเอ้ย2เมตร2เมตร มันจะยาวกว่านี้ยาวถึงพื้นเลยนะครับ แต่ผมตั้งให้มันแค่นี้พอ เราสามารถตั้งได้ เพราะว่าเรานับสเต็ปนะครับ ปุ่มเขียวขึ้น ปุ่มแดงลง ปุ่มเหลือง stop นะครับ การทำงาน อันนี้ที่จริงต้องติดกับตัวเสานะ กดเหลืองหยุดการทำงาน อยากเปิดแค่นี้ก็กดปุ่มเหลืองเอา อยากลงอีกหน่อย กดปุ่มเหลือง stop เอาได้นะครับ ลงอีกกด stop เอา อยากขึ้นลงแค่ไหน stop เอา แต่ถ้าเราไม่ stop นะครับ มันจะขึ้นไปชนนี่ ไม่ได้ใช้ limit switch นะครับ เพราะตัวนี้ใช้การ calibrate การนับรอบสเต็ปมอเตอร์นะครับ ว่าม่านขึ้นสุดลงสุดที่กี่สเต็ปนะครับ ไม่ต้องติด limit switch เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาโดนปุ่ม <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะเอาไปใช้กับตัวม่านขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถตั้งค่าได้นั่นเอง ลงมา ตึงเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูการตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือให้เราดึงผ้าม่านมาให้สุดตามที่เราต้องการนะครับ อย่างผมเนี่ยลงมาเนี่ยเกือบ 2 เมตรนะครับ อย่างผมพอใจที่จะปิดที่จริงอะม่านมันก็ไปติดข้างบนก็ได้นะครับแล้วแต่เลยแล้วแต่จะไปติดตรงไหนอ่ะอย่างพอใจที่กำหนดตรงนี้นะครับ ก็ให้เขาทราบว่า เรากำหนดม่านแล้วดึงม่านมาให้อยู่จุดล่างสุดที่เราต้องการนะครับ เสร็จปุ๊บกดปุ่มสีเหลืองนะครับ จะมีเสียงหนึ่งติด กดค้างไว้จนกว่าจะมีเสียงอีกหนึ่งติดปล่อยนะครับ พอปล่อยปุ๊บม่านตัวสเต็ปมอเตอร์เนี้ยจะรู้แล้วว่าผ้าม่านอยู่ล่างสุดแค่ไหน ก็คือณตอนนี้ที่เรากดสีเหลืองค้างนะครับ เสร็จปุ๊บเราจะกำหนดค่าด้านบนโดยการกดปุ่มเขียวค้าง กดปล่อยก็ได้นะครับ เราจะกดไปให้ม่านเนี่ยขึ้นไปสุดขอบด้านบน เพื่อเขาจะได้รู้ว่าขอบด้านบนอยู่ที่จุดไหน ตอนนี้สเต็ปมอเตอร์ก็กำลังนับจำนวนสเต็ปที่มอเตอร์หมุนไปนะครับ ไม่ต้องกดแช่ก็ได้ กดปล่อยกดปล่อยก็ได้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาให้สุดเอาให้พอดี อันนี้พอดีละสุดๆเลย เสร็จปุ๊บทำการกดเหลืองค้างอีกรอบหนึ่ง กดหนึ่งทีมีเสียงหนึ่งติด แล้วมันจะมีเสียงอีกหนึ่งติดให้เราทำการปล่อยปุ่ม อันนี้คือการ calibrate จบแล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าม่านอยู่ข้างบนแล้วเราไปกดขึ้น มันจะกดไม่ได้ ต้องกดลงเท่านั้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ stop ก็ได้นะครับ เราก็ stop ก็ได้ อันนี้คือการเซตจุดต่ำสุดกับจุดบนสุดแค่นั้นนะครับ เนี่ยเราอยากเปิดแค่ไหนเรากดได้เลย กด stop ได้อยู่แล้วนี่ใช่ไหม อยากเปิดแค่นี้ก็เปิดแค่นี้แต่ถ้าเรากดลงสุด มันก็จะลงไปจุดล่างสุดที่เราเซตไว้เมื่อกี้นี้นะครับ แล้วมันจะหยุดเอง จึงเวลาหยุดก็จะมีเสียงสัญญาณ2ติดด้วยนะครับ แค่นี้เลยการทำงานนะครับ กดขึ้น ปึ๊บ พอกดขึ้นมันก็จะขึ้นไป อันนี้คือเราใช้เทคนิคการนับ step นับจำนวนรอบของ step motor นะครับ เราจะไม่ใช้ limit switch เพราะ limit switch อ่ะ บางทีก้านมันลงมา น้ำหนักมันไม่พอที่จะกด limit switch นะครับ นี่ขึ้นไปพอดีเป๊ะนะครับ พอดีเป๊ะเลย อยากจอดแค่นี้ก็จอดได้ก็กดปุ่มเหลืองแค่นี้เองนะครับ ถ้าอยากเปิดเนี่ยเปิดครึ่งนึง เปิดนิดหน่อยได้หมดนะครับ กดลงเนี่ยกดขึ้นก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นไปที่เดิม ตึงนี่ประมาณนี้นะครับ ใช้ limit switch อะน้ำหนักมากนะมันไม่พอที่จะไปกดตัว limit switch ใช่ไหม แล้วก็ปัญหาก็คือ น้ำหนักไม่พอแล้ว แล้วถ้าเราใช้ IR sensor ติดไว้ใช่ไหมอย่างเราใช้ IR sensor ตรวจจับนี่แหละปัญหาเวลาม่านมันพัดอย่างเงี้ย IR sensor ก็ตรวจจับไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็ติดตั้งจะยากกว่าด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นการนับ รอบ ของ step motor เนี่ยชัวร์นะครับ จุดล่างสุดถึงบนสุดเนี่ยใช้งานได้แน่นอนนะครับ แล้วก็สามารถหยุดได้อะไรได้ ปรับขึ้นปรับลงแล้วแต่ไปเล่นเลย นี่ก็ไปติดตั้งอีกทีหนึ่งถามว่าทำไมกล่องอยู่ข้างบน เพราะว่าลูกค้าสั่งนะครับ ลูกค้าจะเอาไปใช้งานกับโซลาร์เซลล์อีกทีหนึ่งก็เลยเอากล่องไว้ด้านบน แล้วก็เดี๋ยวจะแปะโซลาร์เซลล์ไปที่ด้านนอกหน้าต่างอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ไฟนะครับ ใช้เป็นไฟจากแบตเตอรี่ 12 โวลต์ มี control charge ด้านใน แล้วก็โซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูอีกทีด้านล่างอีกทีหนึ่ง นี่ปรับเล่นเลยสนุกเลยนะครับ โอเคดูอุปกรณ์ด้านล่าง อันนี้จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับขนาดประมาณนี้แหละ เพราะว่าเราใช้งานไม่ใหญ่มากนะครับ ต่อสายที่พอร์ตด้านข้างตัวนี้ นี่ ตัวนี้จะเป็นตัวของไป step motor นะครับ จะมีแจ็คตัวนี้เสียบ step motor ได้เลยที่ตัวม่านโซลาร์เซลล์ step motor แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมนี่ตัวรีโมทตัวนี้นะครับนี่ อันนี้ไม่ได้ต่อ step motor แล้วนะครับ ตัว buzzer อยู่ด้านล่าง กล่องมีไฟสถานะ 1 ดวงนะครับ ปึ๊บออกมาก็จะเป็นไฟสถานะ control charge อยู่ด้านใน บอร์ดได step motor ตัวแบตเตอรี่เริ่มเทิมเลยนะครับอันนี้ตัว buzzer ด้านใน Arduino Nano แปลงไฟอันนี้ใช้เป็นตัว step down 12 โวลต์นะครับ แปลงจาก 12 โวลต์เป็น 5 โวลต์เพื่อมาเลี้ยงบอร์ด Arduino Nano นะครับ 12 โวลต์จะมาเข้าที่ตัวโมดูล ขับ step motor จะใช้เป็นตัวนี้ Control Charge กด ในตัวกล่องนี้จะไม่มีปุ่มเปิดปิดนะครับ ผมจะใช้การเปิดปิดจากการกดตัวนี้ นี่ อันนี้ก็คือตัดไฟออกจากวงจรทั้งหมด Arduino นับดับไปแล้วนะครับ อันนี้คือการปิดไฟ ไฟหน้าตู้ก็จะไม่ติดนะครับ แต่กล่อง control charge ก็ยังเข้ายังทำการชาร์จปกติ ถ้ามีแดดมันก็จะมีไฟมานะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรนะครับ กดปิดเปิดที่ตัวนี้อย่างเดียวนะครับ เนี่ย อันนี้จะเป็นปริมาณแบตเขาก็จะบอกอยู่ ซึ่งกดเปิดไฟมันจะติดทันที มันจะไอตัวที่ตัว control charge มันจะขึ้นหลอดไฟนะครับ อันนี้คือการเปิดแล้วนะครับ นี่ไม่ต้องมีสวิตช์อะไร เพราะว่าเราใช้การเปิดปิดจากตัว control charge ซึ่งเขามีมาให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เปิดพร้อมใช้งานแล้ว แล้วก็ปล่อยตากแดดไป ไม่ได้ใช้ไฟจากการเสียบไฟอะไรเลย จะมีไฟแค่ตัวนี้เท่านั้นนะครับ แผงโซลาร์เซลล์แบตตัวด้านข้างตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้การทำงานของผ้าม่านก็ตามในคลิปข้างต้นเลยนะครับ สนใจติดต่อทักเพจมาได้ครับ